การที่ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมมันมีประโยชน์มากเลย หากทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมเสนอหัวข้อกับเราก็จะทำให้เรามีหัวข้อปัญหาที่ตรงตามความต้องการของทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กลุ่มผู้กำหนดนโยบาย นักวิชาการ ภาคเอกชน จนไปกระทั่งถึงประชาชน หรือว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วย ก่อนหน้านี้เราทำงานอยู่กับกระทรวง เราเห็นเมื่อหัวข้อมันถูกส่งมาแล้ว แต่ละปีในหัวข้อที่เสนอจากกลุ่มภาคประชาชนมักจะถูกปัดตกไป เราจึงลงไปในพื้นที่นะคะ เพื่อที่เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วหัวข้อที่เขาเสนอมาทำไมถึงถูกปัดตก รวมถึงในบางครั้งหัวข้อประชาชนเสนอมา มันก็ถูกบรรจุในสิทธิประโยชน์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาไม่ทราบหรือว่าไม่เกิดการรับรู้ในกลุ่มประชาชน ทางทีม HITAP ก็เลยลงไปในพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการการพัฒนาชุดสิทธิประโยชน์นะคะ ว่าในการที่จะเสนอหัวข้อเนี่ยเขาอาจจะต้องมีข้อมูล support ที่มันชัดเจน เพื่อให้หัวข้อเนี่ยมันผ่านเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกหัวข้อในรอบต่อๆไปนะ
โครงการประเมินเทคโนโลยีและนโยบายด้านสุขภาพหรือชื่อย่อว่า HITAP นะคะ เป็นองค์กรวิจัยกึ่งอิสระค่ะ อยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เรามีรูปแบบการบริหารจัดการในลักษณะของมูลนิธิกว่า 17 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีการประเมินนะคะ เทคโนโลยีและนโยบายด้านสุขภาพนะคะ เพื่อให้ทางผู้กำหนดนโยบายใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจค่ะ ว่าจะคัดเลือกตัวนโยบายหรือเทคโนโลยีนั้นๆเนี่ยค่ะเป็นสิทธิประโยชน์ให้กับประชาชนไทยหรือเปล่าค่ะ
กระบวนการพัฒนาชุดสิทธิประโยชน์หรือเราเรียกว่าโครงการ UCBP นะคะขั้นตอนการดำเนินงานหลักๆอยู่ 4 ขั้นตอนก็คือเริ่มจากการเสนอหัวข้อจากกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ซึ่งเรามี stakeholder เนี่ย7กลุ่มด้วยกันนะคะที่ในแต่ละปีเนี่ยก็จะเข้ามาร่วมเสนอหัวข้อไม่เกินกลุ่มละ 5 หัวข้อต่อปี
ในแต่ละปีก็จะมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนครับ เรามีประเด็นสำหรับการรับฟังความคิดเห็นเนี่ย7ประเด็นหลักๆ แล้วก็บวกประเด็นที่ 8 อีก1ประเด็นก็คือสำหรับปัญหาในพื้นที่ว่าบริบทของพื้นที่มีประเด็นปัญหาอะไรครับ เราก็จะมีเพิ่มประเด็นที่ 8 เข้ามา ซึ่งในแต่ละเขตก็จะไม่เหมือนกันในประเด็นที่ 8 ส่วนที่ 2 เราจัดเป็นโฟกัสกลุ่มในการรับฟังความคิดเห็นนะครับ ซึ่งเราอยากได้ความเห็นในเชิงลึกในแต่ละกลุ่มนะครับที่เป็นประเด็นบริบทหรือว่าประเด็นปัญหาในพื้นที่ หรือประเด็นที่เรายังมองว่าเข้าไม่ถึงบริการหรือยังแบบ unmet need อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดใน 3-4 ครั้งที่ผ่านมาที่เราจัดไปแล้วในปีนี้นะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มของร้านยาทั้งผู้รับและผู้ให้บริการ
เมื่อรับข้อเสนอเสร็จเราก็จะ รวบรวมมาสังเคราะห์นะที่ซ้ำซ้อนกันก็ให้รวมในหัวข้อเดียวกันแล้วจัดหมวดหมู่อะไรที่บางครั้งเนี่ยที่เรารับมาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราทำไปแล้วแต่ประชาชนไม่ทราบเพราะปีนี้ผมก็เน้นว่าเราไม่ใช่ มาตอบโต้ไม่ใช่มาบอกว่ามีแล้วนะไม่ต้องรับไม่ต้องเสนอแล้วเรารับมาทั้งหมดแล้วก็มากรองเสร็จแล้วก็เราก็จะส่งไปยังส่วนกลาง จริงทุกปีเราก็ทำประมาณนี้แหละเราก็ใช้วิธีอย่างนี้โดยนโยบายของผมเองเนี่ยรับข้อเสนอตลอดปีนะฮะอันนี้จริงมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นพิธีกรรมอันหนึ่งนั่นเอง ที่ผมพูดไปแล้วว่าไม่ว่า voice อะไรมาที่เรามีทาง LINE กรุ๊ปหรือว่าทางหน้าเพจของเราหรือแม้กระทั่งเสียงบ่นที่เราลงพื้นที่หรือประชาชนเข้ามาบอกเราเนี่ยเราก็เข้าไปดูว่าโอเคไม่ใช่แค่บ่นนะมีประเด็นเราก็จะรับมาเราก็ดำเนินการไปบางอย่างอย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องของสิทธิครูเอกชนสิทธิของคนไทยที่ไปปฏิบัติศาสนกิจที่ต่างประเทศอย่างนี้นะครับเราก็จะดำเนินการภายใต้ขอบเขตเรามีคือเรามีอนุกรรมการหลักประกันสุขภาพระดับเขตพื้นที่อปสข ซึ่งถ้าเขาเห็นด้วยแล้วก็เราดูว่าไม่เกินเลยแล้วก็ ขอข้อเสนอไปยังส่วนกลางอีกทีหนึ่งถ้าขยายขอบเขตไป
วันนี้จะเป็นเวทีสรุป นะคะผลการรับฟังเนาะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเรารับฟังเพิ่ม ส่วนหนึ่งก็คือเราอยากได้ข้อสรุป เพื่อที่จะเป็นข้อสรุปจากเขตหนึ่งเราเนี่ยเพื่อที่จะไปนำเสนอตามขั้นตอนเนาะไปจนถึงบอร์ดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เมื่อเราได้หัวข้อมาแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนที่ 2 คือการพิจารณาคัดเลือกหัวข้อ โดยในขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมีทีมนักวิชาการมาร่วมในการทบทวนข้อมูลเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาคัดเลือกหัวข้อ แล้วเมื่อถึงขั้นตอนของการศึกษาวิจัยอะค่ะ เราก็จะมีการศึกษาตามคู่มือการประเมินเทคโนโลยีและนโยบายด้านสุขภาพนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็มีเล่ม 1 ถึงเล่ม 3 โดยเรามีเครือข่ายทีมวิจัยของโครงการ UCBP อะค่ะ ได้เข้ามามีส่วนช่วยในกระบวนการศึกษาวิจัยนี้ ทำการศึกษาวิจัยแล้วเสร็จนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการพิจารณาผลการศึกษาเพื่อพิจารณาไปสู่สิทธิประโยชน์ ก็จะมีคณะทำงานคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องสำหรับการพิจารณาแต่ละผลการศึกษาค่ะ
ในส่วนของการประเมินความคุ้มค่านะคะหรือการประเมินเทคโนโลยีต่างๆนะคะก็ประชาชนเนี่ยจะได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าเขาเนี่ยมั่นใจได้นะคะว่านโยบายหรือมาตรการต่างๆนะคะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขหรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยมีการให้ใช้นะคะเทคโนโลยีนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นเทคโนโลยีที่ดีมีประโยชน์มีความคุ้มค่านะคะดังนั้นเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ภาษีของประชาชนน่ะค่ะก็จะมีการใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดสำหรับประโยชน์ในส่วนของภาครัฐนะคะก็มีการศึกษาวิจัยนะคะได้ไปทบทวนข้อมูลดูนะคะว่าในช่วงปีพ.ศ. 2552 ถึง 2555 ค่ะในช่วง 3 ปีนี้ค่ะพบว่าภาครัฐเนี่ยประหยัดงบประมาณไปได้ถึง 6,000 ล้านบาทนะคะซึ่งเป็นการประหยัดเนี่ยจากการต่อรองราคานะคะเทคโนโลยีตัวใหม่ๆหรือเป็นการจัดซื้อร่วมค่ะ
ในฐานะที่เป็นนักวิจัยเนี่ยค่ะ การที่เราทำการศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วการศึกษานั้นน่ะมันถูกพิจารณาผลักดันไปเป็นสิทธิประโยชน์ มันคือความภาคภูมิใจของนักวิจัยอะค่ะ ทำให้ประชาชนอีกหลายๆคนได้เข้าถึงระบบสุขภาพ ได้เข้าถึงบริการสุขภาพตามความจำเป็นที่เขาจะต้องได้รับอะค่ะ
การที่เราเข้ามาทำงาน UCBP เนี่ยค่ะก็คือมันเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์เนาะของประชาชนชาวไทย มันสร้าง Impact ให้กับคนในสังคมอะค่ะในวงกว้างแล้วเราก็รู้สึกว่าถึงเราจะเป็นคนกลุ่มเล็กๆแต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้คนหลายๆคนในสังคมเขาได้รับประโยชน์
ทุกๆปีเนาะสปสช.ได้มีโอกาสเปิดในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นนะคะประจำปีเนาะไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Facebook นะคะทาง 1330 นะคะหรือทางเว็บไซต์ UCBP สามารถติดตามสถานะของหัวข้อที่นำเสนอนะคะหรือรายละเอียดของตัวโครงการนะคะได้ที่เว็บไซต์ www.ucbp.nhso.go.th ค่ะ